สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ร้าน TN Shop วันนี้นะครับ ผมจะมาเสนอคลิปดีๆนะครับ สำหรับรถใครที่มีปัญหาเรื่องยางรั่วนะครับ ขับรถไปนะครับ ยางรั่วนะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวปะสนามนะครับ เราสามารถซื้อติดรถไว้ได้เลยนะครับ ปะสนามก็จะมีนะครับเป็นชุดนะครับ อยู่ร้าน DIY ก็มีนะครับ เราซื้อติดรถไว้ได้เลย ถ้าไปรั่วแถวป่าแถวเขาอย่างนี้ครับไม่มีที่ปะยางนะครับ เราสามารถเอาชุดนี้ มาปะได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีนะครับ ในชุดนะครับก็จะมีนะครับ ร้าน DIY นะครับ ในชุดก็จะมีนะครับ ตัวแทงนะครับ ตัวแทงตัวนี้นะครับ การใช้งานก็คือ อยู่ในล้อนะครับ มันจะ เหมือนล้อเรารั่วนะครับ เหยียบตะปูนะครับ แกะตะปูออกนะครับ จะเป็นรูเล็กๆนะครับ เราสามารถใช้เราเอาตัวนี้นะครับ แทงเข้าไปก่อนนะครับ เหมือนกับว่าเราจะคว้านรูให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นเพื่อเราจะแทง เราจะใช้ไส้ตัวนี้แทงอัดรูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแทงไส้ นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใช้งานเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมเอาตะปูออกไปแล้วนะครับ ตัวนี้คว้านเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นรูประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เราก็จะมาเตรียมไอ้ไส้ตัวนี้เอาไว้แทงนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมมือถือจับคนเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเบรกไว้ก่อนนะ นี่นะครับเอาตัวนอนยัดเข้าไปก็ได้จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนอนนะครับ แล้วเราก็เอา กาวตัวนี้นะครับ มาหยอดใส่ตัวหนอนตัวนี้นะครับ มาทานะครับ ใส่ตัวหนอนตัวนี้จนเต็มนะครับ นี่นะครับผมทาไปแล้วนะครับ เต็มแล้วนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาตัวนี้นะครับ ตัวแทงคว้านรูเนี่ยออก แล้วก็ยัดตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่เลยครับ ที่เราแทงเข้าไปจำแล้วนะครับเราก็ถอด ตัวนี้ออกแล้วทีนี้ไส้ ตัวนี้มันก็จะ ติดอยู่กับล้อนะครับเราค่อยเอาคัตเตอร์มากรีดนะครับ โอเคนะครับ เราดึงออกเลย จะดึงออกยากนะ นี่นะครับดึงออกแล้ว สังเกตตรงริมตรงนี้นะครับ มันจะมีเอาไว้ ดึงไส้ออกนะครับ มันจะไม่ติดขึ้นมากับเหล็กตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือโอเคเรียบร้อย เราก็หาคัตเตอร์มากรีดนะครับ มาตัดตรงนี้ออกนะครับ แล้วเป็นอันเสร็จนะครับ เราก็ไปเติมลมได้นะครับ ถ้าใครติดปัญหาอะไรหรือว่าทำไม่เป็นนะครับ อยาก สอบถามนะครับ ก็เบอร์โทร 0837440083 นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วเข้าใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิป ใหม่ๆ มานำเสนอให้ทุกท่านนะครับ วิธีแก้ไขวิธี ทำนะครับ จะได้ข้อมูลไม่มากก็น้อยนะครับ ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ